นายไปไหนมา
อ่าฮะไปไหนอ่ะ
เออ แอร์เบลขอคุยกับดีมแป๊บหนึ่งนะ
อืมจ้าจ้าจ้าป่ะเบียร์ไปกันเถอะป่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 ะ
อ่ะโอเคโอเคไว้เจอกันนะ
อ่าก็เราไปเออเอ้า
นายด้วยสกาย
อ่าอ่าอ่าโอ้อะไรเงี้ยอุตส่าห์เรียนตั้ง
<laughs> เอองั้นไว้เจอกันหน้าโรงเรียนนะคุณสกาย
โอเค คุยกับสาวไปแล้วกัน
แล้วทำไมต้องให้เพื่อนๆไม่มาฟังด้วยอ่ะ
เหมือนกัน
เอ้า
ก็เห็นนายมองคนคนหนึ่งแล้วตามไปฉันก็เลยสงสัยก็นึกว่าแบบความลับอะไรงี้เหรอ
อ๋อไม่หรอกก็แค่เห็นเขาลืมรูดซิปอะ
<laughs>
<laughs> อ๋อก็ใช่ไงก็เราก็ไปเข้าห้องน้ำต่อพอดีไงใช่
แปลกๆนะ
ไม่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 ใช่อย่างนั้น
<laughs> ก็มันแปลกนี้
เออคือ คือ
<laughs> คือ
คือแบบว่าเราอยากชวนเออเออชวนแตนเออไปเที่ยวอ่ะ
ได้ <laughs> วันไหนอะ
อืม <laughs> ไม่รู้สิคือเห็นร้านอาหารแถวนี้มันฮิตอะก็เลยอยากชวนชวนใช่ชวน
<laughs>
เขาขำอะไรอ่ะ
ได้แต่ละนั้นมันเปิดตอนกลางคืนนะ
เอ้ารอ
เราไปได้
เออ <laughs> ดีเลย <laughs> โอเคงั้นพรุ่งนี้สัก1 ทุ่มเจอกันที่บ้านแตนนะ
โอเคงั้นเราไปก่อนนะไว้เจอกันพรุ่งนี้
อืมไว้เจอกัน
เออบาย
บาย